เงียบเลยครับ
ชอบทำไมอุ้ย ตายแล้ว ผู้บากอง ติดสารระเหยไงฮะ ทำอะไรอยู่บากอง
องค์หญิงมาเสียน้ำตาให้กับไอ้ชายเจ้าชู้เช่นบางช่ออีกแล้วก็หม่อมฉันบอกแล้วผู้ชายไอ้ช่อเนี่ยมันเจ้าชู้ต้องดาวร้ายน่ารักใหญ่เบลบ้านี่รักจริง
มันเรื่องของหญิงพวกโกงนะไม่ใช่สเปค นี่ไปเล่นกับลูกที่บ้านเลย
โอเค
ทำไม
ช่วยกองหน่อย
ช่วยอะไร
ช่วยเป็นเมียกองหน่อย
เมียที่บ้านไม่พอไงฮะ
ไม่ให้เข้าห้อง
นี่ผู้บากอง ทำเป็นเด็กไปได้อย่าไปยุ่งกับหญิง นี่
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเพียงในอารมณ์หุ่นน้องมันช่างเหมาะสมเอวบางร่างกลมผมยาวโซพีหุ่นนี้ที่พี่หานั้นพี่นั้นแอบรักตัวน้องเข้าแล้วตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี
ทำไม ช่วย้ด้วยทำอะไรเนี่ย โอ้โห ทุเรศ ผู้บากองทำอะไรเนี่ย
รัก รักอ่ะ
อย่ามายุ่งกับหญิงนะ
เป็นไงแล้วแม่ชมยงเราพอเห็นตะโกงแล้วแหมทำจะหนีเห็นพี่ทำเหมือนเห็นหมาดูสิทำหน้าเหมือนคนเป็นขี้ตัวโกงเป็นคนมีกรรมก็คนเรื่องเขาทำให้เบลเล่นแบบนี้เขาให้ฆ่าเบลก็ต้องฆ่าถ้าเบลไม่ฆ่าเขาก็ว่าไม่ดี
ไม่ชอบ ตายแล้ว ฉันไม่ชอบ ช่วยด้วย
เขาให้ปั้มเบลก็ต้องปั้มถ้าเบลไม่ปั้มก็ผิดหน้าที่ไม่ปั้มน้องพี่ต้องถูกด่าไม่ปั้มน้องพี่ต้องถูกด่าสอนรามสั่งมาให้เบลเล่นแบบนี้
ไอ้หืน ทำไม อย่ามายุ่งนะ เฮ้ยเฮ้ยอย่านะ
จะมาเคินตามทำไมเรา
เขาว่ามาสิ
แน่
ช่วยด้วย
ถ้าไม่ยอมนะแม่ทุนหัวถ้าไม่ยอมนะแม่ทุนหัว
ทำอะไร โห โอ้โห แสดงว่าเมียให้นอนกรงหมาใช่ไหมฮะ
นอนกรงเดียวไก่บิ๊กเลย
เออ
ไอ้ติ้วช่วยรั้วให้ผมปั๊มที
เฮ้ย
อ้าว
ทำไม
จะหนีสิ ช่วยด้วย
หนีไม่พ้นหรอกเนตยา
ช่วยด้วย
อ้า ว พยายามหนีครับเจ้าสมยง
ช่วยด้วย ลงบันไดไม่ไหววะ
เอาละครับ
ช่วยด้วย
เฮ้ย เฮ้ยมาโอ้โห
ลงไปแล้ว
โอ้โห เฮ้ย ไปเห่าจากไหนมาเนี่ย
ไปแล้ว
โอ้โหไม่น่ามันหื่นกามมากเลย โอ้โหหลุด
ไปแล้ว
นี่ ตั้งแต่เมียให้นอนในห้องน้ำเนี่ยหื่นมาก
ใครนอนในห้องน้ำเมียกูหรือเมียมึง
มึงอะ นอนในห้อง
รอเลตยารับรางวัลก่อน
คุณพี่สาวนะคะ
เอา
เออ
ไปหมดเลยเหรอ
เจ๊ก็ใจดี
ไปที่ไป
ขอบคุณพี่ดาว
เอาไปเจ๊
ดูสิเนี่ย
นะคะ
ขอบคุณครับเจ๊
หาได้ที่ไหนคนแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้ว
พอให้รางวัลและปากหวาน
ขอบคุณเจดาว
ขอบคุณครับ
ตายแล้ว
ขอบคุณเจ๊ดาวครับ
มึงจะหาพ่อมึงเหรอ ฮะ
ด่าน้องอีกแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอเจ๊ร่ำรวยนะครับ
ช่วยหญิงด้วย
เฮ้ย
ไม่ชอบ
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวมึงไอ้ช่อ
นี่
หลีกไป
เฮ้ยไม่ได้ มึงกับกูต้องตายไปข้างวันนี้
ไป
ระวังนะ
เฮ้ย อ้าว
ไอ้ช่อ
กูไปแทงมึงตอนไหนอ่ะ
มึงแทงกู กูจะขอสาปแช่ง
มึงแช่งว่าอะไร
ขอให้เมียมึง ติด GPS ตลอดชีวิต
แสดงว่าเมียมันทำอยู่ ตายแล้ว
ขยันนะขยัน พอช่วยเสร็จก็ปล้ำต่อ
โอ้โห หมีเสือปะลูกตุ๊กแกอีกตัวแล้ว
กำลังหื่นเลยตอนนี้
ทุเรศพูดเล่นไปได้